ว้าว
กระโดดท่าวอลจัม เลื่อนน้ำแข็งตัวเก่งทำงานมุด กัปตันปูปูกู้ภัยด่วนจีปูนปูน ฮะ น้ำแข็งนี่เนอะกัปตันปูปูเลยแล่นเรือไม่ออกอ่ะฮะวันนี้ฉันพกอุปกรณ์ใหม่มาทันใช้พอดี เลื่อนน้ำแข็งตัวเก่งทำงาน
ว้า
ว้าวปูปูมีรองเท้าสเก็ตแล้ว
วปูมีรองเท้าสเก็ตแล้ว
กัปตันปูปูกู้ภัยด่วนจีปูนปูน เฮ้บ๊อบบี้ฉันมาแล้ว เฮ้ โอ้โหแผ่นน้ำแข็งบางแตกหักง่ายไม่เหมาะไถสเก็ตเลยปูนปูน
อ๋อไม่เป็นไรปูปูมีวิธีอยู่แล้ว
บ๊อบบี้พูดถูก งั้นฉันจะลองวิธีอื่นดูแล้วกัน ห่วงยางอัจฉริยะยิงได้ปูนปูน <laughs> งานนี้ลำบากหน่อย เฮ้ มีวิธีแล้ว
มีทางรอดแล้วสินะ
ถูกต้องสลับโหมดเป็นเรือดำน้ำ พื้นน้ำแข็งเดินไม่ได้แล้วแต่ดำน้ำลงไปได้ปูนปูน
ว้าว ฮ่าฮ่าปูปู
บ๊อบบี้ขึ้นเรือดำน้ำเร็วเข้าปูนปูน
อืม
บ๊อบบี้นั่งดีๆนะ งั้นพวกเราแว้นขึ้นฝั่งกันเลย เปิดเครื่องวิเคราะห์อัจฉริยะ บริเวณนี้มีแผ่นน้ำแข็งแตกเราข้ามไปไม่ได้ปูนปูน ถ้าดำน้ำลึกก็ขึ้นฝั่งไม่ได้
อืมอ๋อ
ท่าวอลจัม
ฮ่าปูปูใช้ท่า wall jump
ฮะ ท่าวอลจัมเหรอ
ปูปูทำท่า wall jump เป็นไหม
บ๊อบบี้อะไรคือท่าวอลจัมงั้นเหรอ บางทีนายสอนฉันได้นะ
อืม ก่อนอื่นเราจำเป็นต้องวิ่งทางไกลสักระยะ ค่อยกระโดด หมุน 360 องศาก่อนถึงพื้น ทำแบบนั้นแหละ
อ๋อ เราแล่นระยะไกลในน้ำลึกก่อนแล้วค่อยกระโดดขึ้น
อ่าฮะอย่าลืมเลือกเป้าหมายก่อนทิ้งตัวสู่พื้น
บ๊อบบี้นายพร้อมหรือยัง
ฉันพร้อมแล้วปูปูเรากลับขึ้นฝั่งกันเถอะไปเลย
จากการวิเคราะห์เรามาถึงพิกัดขาออกแล้ว
งั้นพวกเรา
เตรียมพร้อม
ฮะ ปูปูกับบ๊อบบี้ทำอะไรอยู่ทำไมยังไม่ขึ้นมาอีก
ทุกคนดูนั่น
ว้าว
กระโดดข้ามขอบน้ำ
ว้าว
พวกเรามาถึงจุดสูงสุดแล้ว
ตอนนี้ใช่เลย
เลื่อนน้ำแข็งตัวเก่งทำงานหมุน
โอ้ถึงฝั่งแล้ว
ความปลอดภัยของเด็กๆมีผมเป็นผู้ปกป้องปุนปุน